นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หมวดอายตนะหก สลายตนะวิภังคสูตร ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย อายตนะภายในหกได้แก่ อายตนะคือจักษุ อายตนะคือโสตะ อายตนะคือฆานะ อายตนะคือชิวหา อายตนะคือกาย อายตนะคือมโน หรือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายนอกหกได้แก่ อายตนะคือรูป อายตนะคือเสียง อายตนะคือกลิ่น อายตนะคือรส อายตนะคือโผฏฐัพพะ อายตนะคือธรรมารมณ์ หรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ฉฉักกสูตรก็ทรงตรัสในบทพยัญชนะเดียวกัน แต่ว่าบทที่ทรงจำแนกปฏิจจสมุปบาททรงใช้คำว่า ก็สลายตนะเป็นไฉน อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งส่วนนี้หมายถึงอายตนะภายใน ส่วนอายตนะภายนอกไม่ได้ทรงตรัสไว้ ในสายปฏิจจสมุปบาทก็ทรงใช้คำว่า เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ และทรงจำแนกในส่วนของธาตุว่า จักขุธาตุ โสตธาตุ ฆานธาตุ ชิวหาธาตุ กายธาตุ มโนธาตุ ซึ่งหมายถึงอายตนะภายใน ที่ทรงตรัสลักษณะนี้โดยความหมายแล้ว อายตนะภายในกับอายตนะภายนอก เป็นทวยะเป็นธรรมส่วนสองเพื่อวิญญาณอาศัย หมายความว่า เพราะรูปที่เป็นมหาภูตะมี อายตนะภายใน คือตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงมี นั่นแปลว่า เพราะรูปที่เป็นมหาภูตะ คือร่างกายมี และอายตนะภายในตั้งอยู่อาศัยอยู่ในร่างกาย อายตนะก็เป็นรูปเป็นร่างกาย เป็นรูปกายด้วย เมื่ออายตนะเป็นรูปกาย อินทรีย์หก จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ แปลว่า เมื่ออายตนะเป็นรูปกายแล้ว มนินทรีย์หรือวิญญาณ คือส่วนของนามก็อาศัย มนินทรีย์หรือวิญญาณก็อาศัย คืออาศัยกาย เป็นที่อยู่เป็นที่ตั้งเป็นที่อาศัย แต่วิญญาณเพียงแค่อาศัยกายเท่านั้น วิญญาณจะรับรู้ได้ จะรู้สิ่งใดๆได้ก็ด้วย ผ่านอายตนะภายใน หมายความว่ารูปกาย รูปกายที่เป็นมหาภูตะ ตถาคตเรียกว่าจิตบ้างมโนบ้าง วิญญาณบ้าง เป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม นั่นก็คือ รูปกายกับนามกาย ต่างอิงอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งแยกจากกัน รูปกายอายตนะมนินทรีย์ เป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม ที่อิงอาศัยกันและกัน แต่มนินทรีย์หรือวิญญาณที่เป็นส่วนของนาม ซึ่งเป็นส่วนที่รับรู้นั้น จะรู้สิ่งใดๆได้ก็ด้วย อาศัยรูปกาย ผ่านอายตนะภายใน เป็นทวยะเป็นส่วนสอง กับอายตนะภายนอกเพื่อวิญญาณอาศัย เมื่อวิญญาณอาศัยแล้ว วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้นก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆ วิญญาณอาศัยกายผ่านอายตนะภายใน เป็นทวยะกับอายตนะภายนอก วิญญาณอาศัยกายผ่านอายตนะภายใน เป็นทวยะกับอายตนะภายนอก เพื่อวิญญาณอาศัยด้วยกระบวนการ ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ หมายความว่า อายตนะแต่ละอย่างคือความต่างแห่งธาตุ ความต่างแห่งอายตนะ เช่นตาก็ไม่ใช่หู หูก็ไม่ใช่จมูก เป็นต้น ความต่างแห่งสังกัปปะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่าง แห่งสัญญา ความต่างแห่งสัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ คือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะหรือดำริ ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความต่างแห่งสังกัปปะหรือดำริบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งสัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ คือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ แปลว่าอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก เป็นทวยะเป็นส่วนสองเพื่อวิญญาณอาศัย นั่นก็คือความเป็นอายตนะ เมื่อทรงเรียกทรงตรัส ถ้าทรงตรัสในรูปเอกพจน์ เช่น อายตนะภายใน หรืออายตนะภายนอก อย่างใดอย่างหนึ่ง เราต้องทำให้เป็นพหูพจน์ หรือทวยะเพื่อวิญญาณอาศัย ถ้าทรงตรัสในรูปพหูพจน์ เช่น จักษุสัมผัส ฆานสัมผัส หรือรูปสัญญา สัทธสัญญา เป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่ง เราต้องแยกให้เป็นเอกพจน์ เพื่อให้รู้ว่ามีที่มาจากไหน ถ้าทรงตรัสนามรูป เราต้องทำให้เป็นอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก เป็นทวยะเพื่อวิญญาณอาศัย หรือแม้ว่าจะเรียกไม่เรียงลำดับ ดังทรงตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เมื่อเธอถูกถามว่า ผัสสะมีสิ่งเป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่า มี ถ้าก็ถามว่า ผัสสะมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่า มีนามรูปเป็นปัจจัย เมื่อเธอถูกถามว่านามรูปมีสิ่งเป็นปัจจัยหรือ เธอพึงตอบว่า มี ถ้าก็ถามว่า นามรูปมีอะไรเป็นปัจจัย เธอพึงตอบว่ามีวิญญาณเป็นปัจจัย ด้วยบทนี้เราจะเห็นว่าผัสสะมีนามรูปเป็นปัจจัย ขณะที่ปฏิจจสมุปบาทใช้คำว่าเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ จะเห็นว่าทรงตรัสผัสสะมีเพราะมีนามรูป แต่ไม่ทรงตรัสสลายตนะ ซึ่งไม่ร้อยเรียงตามปฏิจจสมุปบาท ก็แต่ว่าอายตนะภายในกับภายนอกเป็นทวยะ เป็นส่วนสองเพื่อวิญญาณอาศัย ความเป็นทวยะก็ด้วยมโนดำริคิดจงใจ อาศัยสัญญาสำคัญหมาย หรือจำกับธรรมารมณ์เป็นผัสสะ ตอนนั้นก็ปรุงแต่งเป็นสังขาร นั่นก็แปลว่า ไม่ว่าจะเรียกทวยะหรือส่วนสอง อย่างไรๆ ผู้เป็นบัณฑิตย่อมจำแนกบทนั้นๆ เพื่อเป็นธรรมสามประการเป็นผัสสะ สาธุ